บ้านดูได้เมียบ้านดูบ้านเพิ่นเองก็อยู่ป่าเอาแหล้วมันบ้านพ่อแม่
อยู่อำเภอไอ้
อำเภอบุญพร
อุทุมพร
อืมบ้านแต่
อ๋อ
ก็นี่บ้านดูมันขึ้นตำบล ตะเกียบบ่
คือเก่าบ่
ฮะ
คือเก่าบ่มันบ่คือเก่าแล้วเนาะ
มันก็บ่คือแหละ แถวๆนั้นเดือนมันหกมันแล้วเขาปลูกต้นไม้หลาย
แต่กี้
ที่จริงมันแปลนแหล้ว
อ๋อมันบ่มีหยัง
ว่าเกือบสิซ้ำทงตะหลานพุ่นล่ะ คือมือมัน
มันแล้งบ่แต่ก่อน
มันแรงมันเป็นดินแดงดินทรายเลย
โอ้
ทรายแข็งไถนานี่เดือน เนี่ยเดือนนี้กำลังแข็งเลย
เอ้า พ่อพ่อใหญ่พ่อใหญ่เกิดอยู่พุ่นบ่
เกิดอยู่พูน
เกิดอยู่อุทุมพรน่ะ
เออเรียนปสองจะมา มาทันจบ
ขี่รถมาบ่
ขี่รถไฟมา
ขี่รถไฟมา
เออ
ผู้ใดผู้ใดพามายายน่ะ
พ่อแม่เนี่ยนะ พามา
ยายกับปู่ทวดน่ะ
เออก็ พ่อน่ะนะ พอดี พออีสอนเนี่ยพอ ละหมูนเนี่ยเป็นน้องเป็นพี่ชายเรา วันนี้ ปูพญากับมาอยู่พี่
โอ้เพิ่น
ปูพวกพอเอาพัดพอ
โอ้เพิ่นมาอยู่พี่ก่อนก็มีบ่
เออมาอยู่
โอ้ไอ้หมู่หมู่เพิ่นมาอยู่ก่อนก็มี
มานี่
อ๋อก็ไอ้ พ่อใหญ่อั่น ยายทวดก็พาตามมาทีหลัง
เออวันนี้เอาพ่อเนี่ย สมัยนั้นเราก็ เฮ้ย คนในบ้านน่ะละ แม่เราเครียดตัว
อืม
ลูกนี่นี่ข่อยนี่ ยายรวย ไอ้วิ่ง
เออ
เอาหน่วยมาเกิดอยู่พี่
โอ้
ยายรวยยายรวยนี่หน่อยบ่ ข่อยเรียนปสองมา ต่อขึ้นปสามอยู่นี่
เอามาเรียนโรงเรียนบ้านเฮาน่ะ
เออ
โอ้
หลัง
แสดงว่าโรงเรียนบ้านสวายสอนี่มีมาแตะดนแฮงแล้ว
ระยะนั้นก่อนก่อนนั้นปีหนึ่งพวกนี้ยังไปเรียนอยู่วัดสะแกโฮงอยู่
โอ้
อ่าได้ไปแข่งกีฬาอยู่ในโรงเรียนเขาอยู่
ย่างไปน่ะ
สมัยนั้นที่มีรถยังเขากันยางไป
ย่างไปโรงเรียนสะแกโพงน่ะ
เออ
โอ้
พวกบักรัดพวกนี่เด้พอเขาหัวยายหลักนี่ไปเรียนอยู่พุ่นตัว
ปาดคือสิย่างไปไอ้เด็กน้อยนักเรียนมัธยประถมน่ะนะ
เรียนน่ะเรียน ไอ้ก่อนกับปสี่เนาะ
ย่างไอ้ไปในทางเรือย่างละทงไป
กับทางมันก็เป็นทางหมู่ล่างหินหิน
โอ้
ก็นี่ไงนะโคโลกเลย
ย่างไป
พากันยางไปตัว ก็ไม่ ก็จะ มาเขามากลับมาเรียนอยู่นี่ปีหนึ่งสองปีนี่แหละ พวกหมู่รัฐ
มีครูจักคนแต่ก่อน
ลุงที่ข้ามมือหนึ่งก็เรียนอยู่หุ่นตัว แก
บ้านสะแกพง โอ้
เรียนอยู่กับวัด
ตะกี้มันก็เป็นตำบลสะแกพงเลยแม่นบ่
เออตำบลสะแกโพง
โอ้เป็นตำบลสะแกพงมาแต่เก่าแล้วเนาะ
แข่งกีฬากับไปผุดสองห้อง จุดกลาง เรียนกับวัดบ่มีโรงเรียนเหรอเรียนกับวัด
เขาจำได้บ่ล่ะไปบ้านเก่าเขา
จำได้
เอ่อจำได้อยู่ติ อันเด็กน้อยรุ่นใหม่ใหม่เขาก็บ่รู้จักแหล้วเนาะ
บ่ฮู้ดอกลูกหลาน
บ่แม่นมาอยู่พี้ จักปีแล้วหกเจ็ดเจ็ดสิบกว่าปีแล้ววะ
มาก็เมื่อกี้อายุ ขึ้นปสองเข้าโรงเรียนเจ็ดปี กับแปด
อืม
ปหนึ่ง
ปหนึ่งก็เจ็ดปีแล้ว
เออเจ็ดปีแปดปี ปสองครับเกียนครับยังมาบ้านเอาแตงเอายังมาบ้านได้แล้ว ไถหน้า ก็ พ่อแม่จะนี่แล้ว มานี่เขาเรียนนี่ก็ได้มาไถหน้าอยู่ ไปโรงเรียนก่อนสิไปก็ได้ไถหน้าแล้วยังได้ไป
ปหนึ่งปสองนั่นน่ะไถนาแล้วนะ
อ่า
โอ้
สวัสดิ์ไถหน้าบ่เป็นเลย
<laughs>
<laughs> เอากล้วยมาส่งพอแล้วก็กลับเลย สวัสดิ์ไถหน้าบ่เป็น ใจซื่อ โอ้โหภาษาแล้ว เจ็ดปีแปดปี เจ็ดปีของโรงเรียน
แต่กี้เรียนอยู่พู้นเรียนโรงเรียนบ้านอิหยัง
บ้านแต่
โรงเรียนบ้านแต้
นั่นก็บ่มีโรงเรียนได้นั่นเรียนในศาลาวัดคือกันได้น่ะ
อ๋อเรียนในศาลาวัดผู้ใดสอนคันพระหรือครู
กับครู่ครู่
โอ้แต่ว่ายังบ่มีโรงเรียนอาคารเรียน
ยังบ่มีโรงเรียนเออ โรงเรียนนี่สร้างวาง หลังข่อยมาแล้วนี่เจ้า
มีมี
หลังมายังได้สร้าง
มีครูจักคน
สมัยนั้นก็ ผู้ใหญ่ผู้บุญผู้เปลี่ยน ผู้วิระผู้หนมผู้สุบรรณ ผู้ใจผู้ยิ่ง ห้าหาเขาความสุขเลย
โอ้
เออ
หลายหลายเติบแต่ว่าสอนในศาลาวัด
สอนในศาลาวัด
โอ้ยังจำได้อยู่เนาะพ่อใหญ่
ศาลาวัดใหญ่เด้
เขาสอน
ย่าปานนี้ก็พูดแล้ว
อ๋อแต่ว่า
แผงศาลา
สอนไอ้รวมกันเลยบ่หรือว่าสอนแยก
มันก็
แยกชั้นไผชั้นมัน
คนคนละห้องละห้องห้องศาลานะ
เออ
อ่ามันอันนี้เนี่ยก็ลงมาอยู่ข้างใต้ใต้ศาลาศาลามัน อยู่ในพื้นได้
อ๋อ
พวกงาท่านงานี่มูนี่ก็ได้วัดเบิ้ลละพวกป่าท่านพวกมูนี่
โอ้แม่ใหญ่ทันแม่ใหญ่ทันไอ้พ่อใหญ่ดีนั่นน่ะ
งาฮัดมูนี่ เออ เออ
อ๋อก็เพิ่นก็อยู่พู้นคือกันบ่
เอออยู่พุ่นละอยู่บ้านเดียวกันบ้านติดกัน
มาใน มาในกัน
เออเพิ่นมาก่อนพวกนี้มาก่อน
โอ้เพิ่นมาก่อนบ่
พากันใหญ่มาก่อนอยู่บ้านเด็กอยู่ก็ติดกันหลังคาติดกันแล้วก็เฮือนตาท่าน
อืม
ทำ เฮือน ยาหัดกับเฮือนคู่ใจเลย
ครับ
หลังคาติดกัน พากันมา เขาพระยายเจ้ายังอยู่บ้านตะเกต บ้านเพรินเคยไปบ่
โอ้ยบ่เคยไปจักเทื่อ
บ้านเพรินกับสีสั้นนี่ ว่าน้องเพื่อนละ
อยู่ตำบลเดียวกันบ่
บ่เพิ่นขึ้นไปบน น้องตำบลตะเกียบว่าน้องรุ่งวะ
อำเภออุทุมพรคือกัน
อำเภอคือกันอำเภออำเภอ
อืม
ก็น่ากับที่กันอยู่เนาะ
อ๋อ
ก็น้ำเหนือเหนือ ตะเกียบ
อยู่พุ่นก็นาติดกัน
เออ
อยู่นี่ก็มานาติดกันคือเก่า
เออ
<laughs>
หน้าขายมาโอ้ อะ พูดเด้อศาลา เอ่อสังฆทาน
เออ
ทางยาว
ครับ
ประมาณร้อยกว่าไรวะ
ขายมาพี่นะ
เออมันถึงบ่ได้เพิ่นว่าทำแม่เพิ่นว่าได้เงินหกหมื่นกว่าบาท
โอ้
พ่วง เขาเอา กับเพื่อนเล่น คนหนึ่งแล้วก็จะดื้อ จะสุก สามคนชื่อ
อืมซื้ออยู่พุ่นน่ะ
เออ
เอ้าผู้ใหญ่ลินเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ตั้งแต่อยู่พุ่นลงมาเป็นอยู่พี่บ่
บอมาเป็นอยู่นี้
อ๋อ
แล้วผู้ใหญ่เล่นกะ
อ๋อแต่ว่าไอ้บ้านเพิ่นมีอยู่แล้วอยู่พุ่นบ่อยู่พุ่นก็
เออผู้ใหญ่เล่นเนี่ยพอแล้วก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืม
เราน่ะเรียน เรากำลังเอ่อทำงานหน่วยมาลาเรีย
อ๋อ
สมัยนั้น ออกไป หาตรวจภาษีจา
โรคมาลาเรียไข้มาลาเรียนะ
เออโรคมาลาเรียนั่นล่ะ
แต่ก่อนไข้มาลาเรียมันหลายเลยเนาะ
เราเฮ็ดงานได้ปีนึงสองปีแล้วเราเล่าเนี่ย พอพอ
แล้วแล้วก็มาแล้วก็มาพี่
เออพอพระมาบ้านใหม่
โอ้
เป็นพอไหม แม่เล่าพอตายแล้ว
อ๋อ โอ้
มาอยู่มามากับแม่ แล้วพวกยายย้อย น้องเพิ่นบ่ได้มา ญี่ปุ่นนี่
น้อง
นี่ก็บ่ได้มา
น้องผู้ใด
น้องผู้เล่นเด้
อ๋อไอ้โอ้บ่ได้มาเบิด
บ่บ่ได้มาหมดมาได้ยายย้อยตัวกับตาสินหั่นเด้
อ๋อ
ตาสินนี่ที่กับตาลิน
โอ้พ่อใหญ่ถิ่นบ้านโคกสะอาดนั่นนะ
เออ
เนี่ยที่เหลือพาอยู่กับไผคัน
เหลือเขาก็อยู่
กับพี่กับน้องอยู่เท่านั้น
กับพ่อใหญ่
กับพ่อใหญ่โอ้
อืม กับพี่ พี่มันได้ผัวบ้านตลาด
อืม
พวกอีคุณอีอันนี้มันก็อยู่นำแม่ใหญ่ ผัวมันแล้ว
มันเจริญเบิดแล้วว่าทางพุ่นเนาะ
โอ้ นั่นแล้ว
มันบ่คือเก่าแล้วเนาะ
มันคือเก่าแหละบ้านช่องเขาก็ที่จะพัฒนาคือบ้านเฮาเลยล่ะ
เออ ไปแล้ว
แต่บ้าน
โอ้ยก็มาโดนแล้วเนาะบ่แม่นหกสิบ้กว่าปีเกือบเจ็ดสิบปีกันแล้วบ่
โอ มาเบิ่งเที่ยสองพันห้าร้อยห้าเอา ข่อยมา
สองพันห้าร้อยห้าแม่นบ่ก็
ห้าร้อย ห้าร้อยห้า
ปีนี้ก็หกสิบหกก็
บักดิดกำลัง เกิด
หกสิบเอ็ดปีแล้ว
ห้าร้อยห้า
แม่นบ่
เออหกหกปีนี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหกเลย
ก็ลบไปก็
อ่า
มาหกสิบกว่าปีแล้ว
พูดแล้ว ตั้งแต่เจ็ดจะหอดเจ็ดเอ่อตั้งแต่ เกิด ได้เจ็ดปีแปดปี
ก็ไปไปมามา หาสู่กัน
เออ
ตามไอ้
ไปเรื่อยมาเรื่อยอยู่แต่ก่อน นุ่มบ่เคยไปไปเที่ยวอยู่พุ่น บวชไปอยู่บ้านลำพรรษาหนึ่งกลับมามาได้แต่งก็แย่ไหว
มันฮอดรุ่นรุ่นหลานแล้วก็สิบ่มีไผได้ไป
บ่มีดอกบ่ฮู้ดอกมันบ่ไป
แล้วล่ะ จำกันบ่ได้แล้วเนาะ
บ่บ่
ก็สิรุ่นพ่อรุ่นแม่แหล้วก็สิจำกันได้อยู่แต่ว่ารุ่นลูกรุ่นหลานโอ้
อืม บ่ฮู้ดอก
บ่รู้แหล้ว
มันบ่ได้ไปหากัน
เด็กน้อยอยู่พี้มันก็เกิดอยู่พี้เนาะมันบ่รู้จักอยู่พู้นแหล้ว
เออ บ่ฮู้ดอกถ้ามันได้ไปหากันเรื่อยมันก็ฮู้
บ่ได้ไปหาเรื่อยแหล้วมันระยะทางบักไกลหนึ่งแหม
บ่บ่ฮู้ดอก บ่ฮู้ดอกบ่ฮู้ดอก ก่อนเถอะมันมาก่อน โอ้ยแต่ก่อนนี่มีแต่ป่าเลยเนาะ
อืมมาถางเอาบ่
ก็ทางแล้วป่าว่าขึ้นมานี่จนฮอดแดน
อ๋อมันเป็นป่าบ่
เออ
ต้นหว้า
แต่งานก็ย้ายไว้อย่างเงี้ยเพิ่นให้เฮ็ดแถวเนี่ย มันกบจานเนี่ยเป็นป่าอยู่
อืม
เผาทิ่มแล้วก็มันแรงก็ วานเขาทิ่มไว้
ต้นต้นบักหว้าบ่
เออเรื่องมากมันเป็นป่าหว่าแถวนี่
อ๋อ
แถวทางใต้ บนนี่บนไปที่นี่พูดมันมันเป็นป่าเชือก ป่าจิกป่าเชือก
อ๋อแต่ก่อนแถวนี้มันเป็นนาของผู้ใดนาหรือว่าทันมีคนเฮ็ด
มันเป็นหน้าของไผของ พระอาเทศอาเทศประสันตัวน
เขมรบ่
คนกลุ่มไม่ตกบ่คนกลุ่มไม่ตกแถว
อ๋อคนของมัน
แถวบ้านไอ้คู่อิ่งแถวเนี่ยเขาอยู่แถวแถวนั้น
อ๋อมาซื้อเอา
แล้วก็พ่อเฒ่าคนเปลี่ยน พ่อเฒ่ามีหน้าอยู่หุ่นเขานอนลงปือหุ่นเฒ่านี่มีหน้าไกลครับ แรกก็หน้าทงนี่
โอ้
นั่นแหละทงเอาพวกเขาใต้ชื่อน่ะแบบเขานอนลงปือ แล้วก็แปลนอยู่ เลาะห้วย
อืม
ขึ้นไปหาก็เป็นป่าโคกยารักเป็นป่า เป็นทางเขาเครือกระหายก็ไอ้ไปเขาไปเขมรน่ะเป็นทางเขาไป
คือจั่งนาย่าข้อยล่ะโอ้ เทื่อสิฮอดเทื่อสิย่างฮอดนาไกลโพด
นี่ ออกจากนี่ไป นั่นน่ะ
ก็แม่นอยู่ก็บ่มาฮอดตั้งตั้งแต่กี้เด็กน้อยน่ะย่างโอ
เออ แม่น้แล้ว
ย่างไกล
บ่แม่นไกลแล้วพุ่น
ขวมต้อนพ่อใหญ่พามาอีกบัก
เออพุ่น
สามต้อนพู้น
แต่ว่าหลายเด้
เป็นตาย้านคือหยังต้อนเลา
อืม
น้ำก็หลายเนาะแต่ก่อน
หน้าเรา หลายไรเด้มันสี่สิบเกือบสี่สิบมั้ง
หลายนาเลามันยาว
ยาวแล้วพุ่นตั้งแต่ ทางพุ่นนี่ฮอดนี่
อืม แม่นฮอดพี้
ฮอดฮอดแดนนี่สินี่ฮอดแดนเดียวกันกับปึกดาบินซื้อกันเลย
แม่น
อยู่มุมซ้ายไปพุ่นขึ้นเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดเป็น สองสามแถวเจออยู่ หลายเท่าแล้วเขามีบนใดอีกบ่เอ๊ะหน้าตัวนี่ซื้อถ้าพอซื้อบ้านนั่นเล่าตัว
บ่
เออทั้งสองข้าหมูนี่ตัว
อืม
เป็นบ้าน เอ่อเอาแป้นแป้นมุ้งหูจักบ่แป้นเขาเอิ้นแป้นเจ็ด
บ่เคยเห็น
มุ้งเอาตัดซ้ำนี่แหละนี่แล้วก็เฮ็ดที่ที่สวยเป็นรูปอันนี้ซ้อนขึ้นซ้อนขึ้นซ้อนขึ้น
อ๋อ อ๋อหลังคาไม้น่ะบ่
เนี่ยหลังคาไม้ ทีเด้นี่ก็ไม่ทีซ้ำ
มันบ่ผุบ่
มันกับบ่ผูง่ายแหล้ว
โอ้พูดง่ายเนาะ
มันแห่งหนักอยู่เนาะ
อ๋อแต่ว่ามันเป็นกระเบื้องไม้ว่าซั่นเถาะ
เออบันจะมาเป็นกระเบื้องปูนเห็นบ่
อืม
ก็มุ้งคือกระเบื้องนี่แหละ
อ๋อ
แต่มันทียาวซ้ำนี่แหละ
โอ้แต่มันก็เอาเอามีดเอาหยังถากเอานี่นะ
จักเพิ่นเอาหยังเฮ็ดบุนี่บ่ฮู้
มันเฮ็ด
สงสัยฟันเอานั่นล่ะบ่มีอันนี้ดอกเพิ่นแหลมหัวมันไหนแหลมสวยหัวมันก็สอดลงไปก็กลายกันขึ้นกลายกันขึ้นมาเรื่อย
โอ้
มุ้งคือกระเบื้องแต่หัวมันแหลม
บ่ตัดบ่นี่
ฮะ
นี่บ่ตัดบ่นี่
ตัดว่ามันตัดให้บ่ทันตัดอยู่ตัดอยู่มันสิได้เลย
ผู้ใดให้ผู้ใดมาตัดให้
เป๋ให้มันตัดให้มันมุนเลยบ่ต้องเอาให้งัวว่ากำลังปิดน้ำมื้อนี้
อ๋อ อืม
วันนี้เอาใส่งานนี่บัดจักอาทิตย์นี้ก็ทั่วดอก
เออ
มันทั่วแล้วทั่วมื้อคืน